ถามสุดซอย
แล้วณวันที่ศาลตัดสิน
ค่ะ
ว่าเราออกมาได้ เหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
คือศาลตัดสินศาลยาเสพติดจะมี3ศาลค่ะ
ค่ะ
ศาลชั้นต้นเนี่ย ก็จะมีการสืบหลักฐานสืบพยานสืบว่าใครเป็นยังไงอะไรยังไงเราถึงเป็นยังไงแล้วถ้า พยานเรา มันจะเป็นจะตายก็คือหลักฐานที่จะเกิดขึ้นณ
ค่ะ
ต่อไปนี้ค่ะ
อือฮึ
ก็น้องคนที่โอนเงินมาให้จอยอะค่ะเขาก็ขึ้นศาลเป็นพยานให้กับตำรวจ
ค่ะ
ซึ่งวันนั้นน้องก็บอกจอยว่า ไม่ได้บอกจอยอะค่ะก็บอกต่อหน้าผู้พิพากษาและตัวจอยได้ยินด้วยเพราะจอยเป็นจำเลยที่2จอยจะนั่งอยู่กับจำเลยที่1จำเลยที่1เนี่ยเป็นคนสั่งการให้น้องคนนี้โอนเงินให้จอย
ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องคนนี้ขึ้นศาลสาบานตน ชื่อนามสกุลแล้วก็สาบานตนต่อหน้าท่านแล้วก็บอกว่าที่ชี้รูปจอยที่สน.เนี่ย
เขาชี้รูปอะไรคะรูปคุณจอย
ชี้เหมือนเป็นรูปบัตรประชาชนเราที่ติดในบัตรเนี้ยค่ะ
ค่ะชี้ว่า
เป็นเหมือนแบบว่าเป็นกระดาน
อือฮึ
แล้วก็ชี้แค่นั้นนะคะก็คือชี้แค่นั้นในรูปชี้แค่นั้นแล้วก็
ชี้ว่าโอนเงินซื้อยาจากคนนี้อย่างนี้เหรอคะหรือว่าอะไร
ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศาลวันนั้นนะคะก็คือเป็นรูปของคนในหนุ่ยเนี่ยชี้รูปอย่างนี้
อือฮึ
ชี้รูปแล้วก็มีว่าตอนนี้ก็เป็นข้อความเขียนแล้วค่ะ ว่า เนี่ยได้โอนเงินให้นางสาวสุกัญญาเป็นค่ายาเสพติดจำนวน เท่านี้จำนวนเท่านี้ซื้อยากับนางสาวสุกัญญาเนี่ยเป็นจำนวน3ครั้งครั้งละ100,000 เม็ด 50,000 เม็ด 20,000 กว่าเม็ด
อืม
ค่ะเขียนมาอย่างนี้เลยในใบวันนั้น
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทั้งทนายจอยทั้งท่านเนี่ยก็ถามวันนั้นได้มีการซักถามกันเกิดขึ้น เขาก็ได้บอกความจริงว่าหลังสาบานตนเขาบอกว่าสิ่งที่เขาพูดและเขาชี้ทั้งหมดเขาโดนบังคับค่ะ
ใครบังคับคะ
เขาบอกว่าตำรวจชุดจับกุมเขาค่ะ
บังคับให้ชี้เป็นตัวคุณจอย
บังคับ ให้ชี้ไปที่รูปจอยซึ่งเขาไม่ได้รู้จักจอยและจอยไม่ได้รู้จักเขาค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องบังคับให้ชี้คุณจอยอะคะ
อันนี้ไม่ทราบว่าเพราะอะไรทำไมจอยก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้แต่เขาบอกว่า เขาบังคับถ้าผมไม่ชี้ผมโดน
โดนอะไรคะ
เขาบอกว่าเขาโดนซ้อมค่ะ
แล้วคุณจอยเชื่อไหม
เชื่อนะคะเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้พูดความจริงเขาไม่กล้าน่าจะพูดต่อท่าน
ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างที่พูดต่อหน้าท่านหมด
ซึ่ง วันนั้นที่ขึ้นศาล
และตำรวจก็อยู่ค่ะ
แล้วตำรวจทำยังไงคะ
ก็ไม่เห็นพี่เขาพูดอะไรค่ะ
แล้วอะไรเกิดขึ้นต่อคะ
ก็ ท่านก็เลยบอกว่าการชี้เนี่ยโดนบังคับ การเขียนเนี่ยเขียนข้อความทั้งหมด ที่ผมเขียนเนี่ย เกิดจาก คำพูดของตำรวจและผมเนี่ยเขียนตามเขา พูดต่อหน้าท่านเลยน้องคนนี้
แล้วคุณจอยไม่งงเหรอว่าอยู่ดีตำรวจทำไมเขาจะต้อง
งงค่ะ
มาทำให้คุณจอยติดคุก
งงค่ะ
เราเกิดข้อสงสัย
มากมายค่ะอยู่ในหัวมากเลยค่ะ
แล้วได้ถาม ได้มีคำถามกับตำรวจไหมว่าเรื่องนี้มันจริงไหม
ทนายได้เป็นคนซักถามค่ะหนูไม่มีสิทธิ์พูดอะไรค่ะนั่งฟังอย่างเดียว
ค่ะ แล้วทนายซักถามว่าอะไรบ้างคะ
ก็พอน้องคนนี้บอกกับท่านว่าอย่างนี้อย่างนี้ท่านก็เลยบอกว่า
ท่านคือผู้พิพากษา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ท่านเลยเอากระดาษอันนั้นน่ะ ที่ว่าน้องคนนั้นน่ะเขียนที่สน.มาให้น้องคนชื่อหนุ่ยเนี่ยเอาปากกาไฮไลท์ขีดตรงไหนบ้าง ที่ตำรวจพูด แล้วเราต้องเขียนตาม ก็ปรากฏว่าไฮไลท์ก็เกือบจะทุกหน้า ที่ส่งมาเป็นหลักฐานนะคะ
แล้วถ้าเกิดมันคือเรื่องจริงคุณจอยสามารถที่จะฟ้องกลับได้ไหมกับ
ค่ะ
ช่วงระยะเวลา2 ปีที่เราต้องติดคุกในเรื่องที่เราไม่ได้ทำ
อยากจะเป็นเช่นนั้นค่ะ
ได้คุยกับทนายไหมคะ
ก็พอได้คุยบ้างค่ะ
ทนายว่ายังไงบ้าง
ก็ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็ให้เฉยๆค่ะ
แล้วเราอยากเฉยไหม
<laughs> มัน
ใจไม่อยากเฉย
ค่ะ
แต่เพื่อให้จบเรื่องก็ต้องเฉยไป
เฉยค่ะ
แล้วเรามีโอกาสได้ไปถามตำรวจไหมคะว่าสิ่งที่น้องคนนี้พูดมันคือเรื่องจริงไหม
2 ปีกว่าออกมาก็ไม่เจอเขาแล้วค่ะ ไปสอนอมา4 ครั้งแล้วค่ะไม่เคยเจอแล้วก็เจอกับ ท่านที่อยู่นะคะ
ค่ะ
ท่านบอกว่า ชุดที่จับคุม ได้ย้ายไปหมดแล้ว ค่ะไม่เคยเจออีกเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณจอยออกมาจากคุกนานหรือยังคะ
ปีนึงได้แล้วค่ะ
1 ปี
1 ปีค่ะ
เวลานอนมีฝันมีผวาตื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ตอนออกมาใหม่ๆต้องนอนเปิดไฟทุกวัน มันจะได้ยินเสียงตลอดเวลา
เสียงอะไรคะ
มันเสียงเหมือนเราอยู่ในเรือนจำอะค่ะเราจะได้ยินดนตรีไทยเล่น เขาจะมีหน่วยงานดนตรีไทย
ค่ะ
แล้วเหมือนมัน เรานั่งฟังทุกวันเนี้ยมันเหมือนมันซึม
เหมือนมันหลอน
ค่ะมันหลอนค่ะพอเรานอนเราก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยอีกแล้วเราก็ใครเปิดเราอยากให้ปิด เราไม่อยากได้ยินแล้ว
แล้วถ้าทุกวันนี้ได้ยินเสียงดนตรีไทยที่ไหน มันจะมีความรู้สึก
ถ้าระนาดเอกขึ้นก็
ไหมคะ
<laughs> แต่มัน ปีหนึ่งนี่มันยังไม่ได้ทำให้จิตใจมันดีขึ้นค่ะ
แสดงว่าทุกวันนี้เราก็ยังผวาอยู่
เกลียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาค่ะ
แล้วตอนนี้ธุรกิจที่เราขายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ยังทำอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ติดคุกไปฟรีๆนานถึง2ปี ในที่สุดศาลก็ตัดสินยกฟ้อง ชีวิตของคุณจอยก็ได้อิสรภาพอีกครั้ง แต่มรสุมชีวิตของคุณจอยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เธอต้องเจอกับอะไรอีกบ้าง ต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
ถามสุดซอย